เทวดา มนุษย์ นะ เปรตวิสัย เดรัจฉานนรก ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ย คือสังคตะ นิพพานคืออสังคตะหรือนิพพาน เนี่ยธรรมชาติใหญ่ๆมีสองอันเนี่ย ภพภูมิคือขันธ์ห้าเนี่ย คุณสมบัติคือเกิดปรากฏ เสื่อมปรากฏ เมื่อตั้งอยู่เนี่ยมีภาวะอย่างอื่นปรากฏทั้งหมดเลย ดังนั้นจะเป็นเทวดากี่ชั้นก็ตาม อันนี้เป็นภพภูมิโดยพุทธวจนะ นะ ไม่มีคำแต่งใหม่ตรงนี้นะภพภูมิผังภพภูมิ31ภพภูมิที่เราเห็นตามวัดเนี่ยลืมไปก่อนเลย นะโละทิ้งไป อันนี้อันใหม่ที่เราทำมาแล้ว นะ เทวดามนุษย์เปรตวิสัยเดรัจฉานนรกพระองค์จัดลำดับตามนี้มนุษย์ก็แก่เจ็บตายเปรตวิสัยก็แก่เจ็บตายเดรัจฉานก็แก่เจ็บตาย